สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ Star อีกแล้วนะคะ วันนี้ Star จะมีเคล็ดลับมาบอกเกี่ยวกับการทำผมเนาะ มาพบกับ Star ที่ Starbeauty Brighton เนาะ ถ้าเกิดว่าใครติดตาม Star มาได้สักพักแล้วเราก็จะรู้ว่าที่ช่องนี้นะคะ เราจะคุยแต่เรื่องสีผมเท่านั้นนะคะ แต่ว่าวันนี้ Star จะมีเคล็ดลับมาบอก หลายคนบอกว่าทำสีผมแบบไม่ฟอกได้ไหมคะ ได้นะคะ ได้แน่นอนอยู่แล้วค่ะ แต่ว่า Star จะมาบอกว่าในสีที่ไม่ได้บอกว่าฟอกเนี่ยนะคะ มันมีอะไรอยู่บ้าง เดี๋ยว Star จะมาบอกนะคะ โดยสีที่เป็นระดับสูงๆนะคะ จริงๆแล้วนะคะ อย่างเช่น โอเค Star จะมีสีประมาณ 4-5 สีต่างยี่ห้อกันแล้วก็มาแนะนำนะคะ อย่างเช่นตัวเนี้ยมันจะเป็นยี่ห้อเดียวกัน แต่ว่าเป็นสีที่ค่อนข้างที่จะ high เป็นสีค่อนข้างที่จะเบอร์สูงหน่อยนะคะ อย่างเช่น 91 หรือว่า 90 นะคะ แล้วก็ 834 นะคะ อันเนี้ยมันก็จะเป็นสีบลอนด์ออกทองนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีอาร์ตบลอนด์นะคะ บลอนด์สว่าง อันนี้บลอนด์สว่าง อันนี้อาร์ตบลอนด์สว่างนะคะ โอเค แล้วก็สีนี้เป็นของ L'Oreal นะคะ อันนี้ก็อาร์ตบลอนด์สว่างเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ไม่ได้อาร์ต อันนี้ gold <laughs> อันนี้ gold นะคะ สีแบบสีออกทองนะคะ ส่วนอันนี้ 91 นะคะ เป็นสีออกหม่นนะคะ ทีนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าสีที่มันเลขสูงๆนะคะ อย่างเช่นเบอร์ 9 หรือว่าที่เขียนว่าบลอนด์สว่างอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าบลอนด์สว่างพิเศษอย่างนี้นะคะ สตาร์จะมาบอกว่ามันมีส่วนผสมของผงฟอกอยู่ข้างใน หรือว่าส่วนผสมของ lightening อยู่ข้างในนั่นเองนะคะ ทำไมสีถึงลิฟได้ค่อนข้างสูงนะคะ เราไม่ต้องใช้ผงฟอกแบบ direct แบบว่าโดยตรง แต่คือสีพวกนี้มันจะมีผงฟอกผสมมาอยู่แล้ว อันนี้ก็คือสี High Lift นะคะ อันนี้ High Lift ของ L'Oreal อันนี้ High Lift ของ Wella นะคะ ส่วนตัวนี้คือไม่ได้ High Lift เป็นสีปกติ แต่สีพวกนี้ที่มีเบอร์สูงๆตั้งแต่ 8 9 10 11 12 มันจะมีส่วนผสมของสารที่ใช้ฟอกให้เม็ดสีผมละลาย หรือว่าเม็ดสีผมแตกออกแล้วก็กลายเป็นสีผมที่สว่างนั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้สีเบอร์ 3 เบอร์ 4 อย่างเงี้ย มันก็จะไม่มีตัวที่ทำให้สีที่สว่างขึ้น แล้วก็ไม่มีสารที่ฟอกผมขาวอยู่ในนั้นนะคะ นี่ก็คือหลายคนอาจจะไม่รู้เวลาที่บอกว่าทำผมแล้วไม่ฟอกได้ไหมนะคะ อันนี้ก็คือสตาร์ไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อน แต่สตาร์จะมาบอกที่นี่ตอนที่สตาร์เรียนมาก็คือเขาก็บอกอยู่นะคะว่าสีพวกนี้เราจะแพ้น้อย เพราะว่า มันไม่ค่อยมีพาราไดซ์หรือว่าสีที่ เม็ดสีที่คือเม็ดสีมันมีน้อยแล้วตัวผงฟอกที่เขาผสมมาตัวที่ อาจจะไม่เรียกว่าผงฟอกแต่อาจจะมีความส่วนผสมของบลีชหรือว่าตัว ไหนก็ได้ที่เทคนิคที่เขาเรียกมันผสมอยู่ในนี้แต่ผสมแบบน้อยนิดนะคะมันก็เลยทำให้ช่วยทำให้สีผมสว่างนั่นเองนะคะหลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะคะว่าทำใช้ผมแบบใช้สีผมให้มันสว่างสว่างไปเลยได้ไหมไม่ต้องฟอกใช้ได้นะคะก็คือเลือกสีพวกนี้ใน category นี้ไปใช้ได้เลยนะคะแต่มันก็อาจจะไม่ได้สว่างเท่าสีที่ฟอกแบบโดยตรงอย่างเช่นตัว ที่สตาร์ใช้เนาะมันมีหลายตัวมากๆแต่สตาร์ชอบใช้ตัวนี้นะคะไม่ได้โฆษณาไม่ได้อะไรนะคะไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรแต่ว่าตัวนี้สตาร์ชอบเพราะว่ามันใช้แล้วมันคือแบบช็อตเดียวเลยอยู่เลยนะคะอาจจะแบบว่าโดยตรงกับผงฟอกแต่ว่าตัวเนี้ยมันก็มีสารฟอกอยู่ข้างในนะคะจริงๆแล้วแต่หลายคนที่ไม่ได้เป็นช่างผมเขาก็จะไม่เข้าใจว่า อยากได้แค่สีสว่างแต่ไม่อยากฟอกแต่ในความเป็นสีตัวเนี้ยมันก็มีส่วนผสมอยู่ในกล่องนี้ด้วยนะคะมันก็เลยทำให้สีผมของคุณออกมาสว่างกว่าสีอื่นนั่นเองนะคะ สีตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะเป็นสีที่มีส่วนผสมอยู่แล้วนะคะไม่งั้นสีมันก็จะไม่สว่างเม็ดสีผมมันก็จะไม่เกิดอาการแตกตัวแล้วก็สว่างให้เรานั่นเองนะคะนี่คือสีผมที่สตาร์อยากจะคือสตาร์รักทุกคนมากๆนะคะในช่อง Starbeauty Brighton ก็เลยอยากจะเอาความลับนี้มาบอกนะคะคือมันมีส่วนผสมของสารนี้อยู่แล้วนะคะเราสามารถที่จะใช้ได้ไม่ได้คือคนที่จะทำสีผมแนวแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยมันต้องผ่านกระบวนการนี้อยู่แล้วนะคะอาจจะทำให้ผมเสียน้อยลงอาจจะไม่ได้แบบว่า direct bleach อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ต้องทำตามกระบวนการใช่ไหมคะเวลาที่เราจะทำให้ผมมันได้ดั่งใจสีที่ออกมานะคะโดยที่ไม่ได้เรียกว่าเป็นผงที่เพราะว่าหลายคนกลัวกับการที่ฟอกผมจริงๆการฟอกผมเป็นการที่ทำถูกวิธีที่สุดในการทำให้สีสว่างเพราะว่าเราต้องดึงเม็ดสีผมออกนั่นเองนะคะดึงเขาออกด้วยสารที่ฟอกให้ขาวอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วมันก็จะต้องมีตัวบำรุงตัวอะไรที่ใส่ลงไปนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่หลายคนไม่รู้แล้วก็ฟอกฟอกฟอกอย่างเดียวนะคะมันต้องมีตัวเชื่อมแกนตัวบำรุงผมตัวโอลแพลกอย่างเงี้ยสตาร์ก็ใช้นะคะใช้ทุกเซตที่ฟอกเลยนะคะผมจะได้ไม่ขาดไม่เสียนะคะแล้วก็ที่สำคัญมันก็ไม่ต้องใช้แบรนด์นี้ก็ได้นะคะสตาร์ไม่ได้สติ๊กเกอร์แบรนด์ไหนแบรนด์หนึ่งนะคะสตาร์ไม่ได้ทำงานกับแบรนด์เดียวสตาร์ ทดสอบแล้วก็ทดลองในหลาย ๆ แบรนด์ แล้วอันไหนดีสตาร์ก็จะเอามาบอกคุณผู้ชมนะคะ เพราะว่าคิดว่าเราสามารถที่จะมีสิทธิ์ที่จะเลือกใช้แล้วก็ทดลองใช้ในความแตกต่างของแต่ละแบรนด์ไปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เลยผลิตตัว High Lift ตัวอะไรมา ซึ่งไม่ได้เป็น direct bleach แบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้มันก็คล้ายๆกับ bleach คล้ายๆ แต่คือมันมาในหลอดเป็นสีแบบนี้ ซึ่งหลายคนเข้าใจว่ามันไม่ใช่ผงฟอก แต่ในความเป็นตัวเนี้ย Star เชื่อว่ามันมีส่วนผสมของ lightening อยู่ประมาณมากกว่า 50% อันนี้คือ lightening ประมาณ 100% อันนี้น่าจะมากกว่า 50% นะคะ เพราะว่าเขาแบบทำให้ผมสว่างได้ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะคะ ส่วนตัวนี้ก็อาจจะแบบมี lightening อยู่ที่ประมาณ lightening ที่ Star พูดถึงก็คือสารฟอกผมนั่นเองนะคะ ก็อาจจะมี lightening อยู่ที่ประมาณแบบ 10% 15-20% อะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบตัวเลขไม่ fix แต่คือมันมีสารฟอกน้อยกว่าตัวนี้ ตัวนี้ก็จะอาจจะมีสารฟอกที่เยอะกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นฟอก 100% นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นฟอก 100% เลย อันเนี้ยก็แล้วแต่ว่าคุณอยากเลือกแบบไหน ส่วนตัวสตาร์เอง ถ้าสตาร์จะทำผมสีเทาหรือสีสว่างสตาร์ก็ย้อมฟอกผมไปเลย แต่ในกรณีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะสตาร์ก็จะใส่ตัวบำรุงไปทุกๆ ครั้งที่ฟอกผมไม่ว่าจะเป็นตัวคอลลาเจนหรือว่าตัวเชื่อมแกนของ Olaplex ตัว bonding ตัวอะไรอย่างเงี้ยทำให้มัน โครงสร้างของเส้นผมแข็งแรงขณะที่เราฟอกผมนั่นเองนะคะ อันเนี้ยอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าถ้าอยากทำสีหม่นแล้วก็ลงบนผมดำลงบนผมเข้ม สีก็จะออกมาไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่หลายคนกังวลไม่อยากฟอกผม แต่ถ้าคนที่ฟอกผมเป็นแล้วฟอกผม รู้วิธีการรู้ทฤษฎี ผมก็จะไม่ขาดแล้วก็ไม่เสียนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณฟอกผมแบบ 4 ครั้งภายใน 1 วัน แล้วก็ไม่มีวิธีการปกป้องดูแลเส้นผม ผมคุณก็จะขาดแน่นอนนะคะ อันนี้ก็คือแบบ ขาดแล้วก็ยุ่ยแล้วก็เป็นไม้กวาดแล้วก็ร่วงนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากให้ทุกคนตระหนักไว้วิธีการทำสีผมด้วยการฟอกผมไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เพียงแต่ว่าคุณต้องทำให้ถูกวิธีนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะเอามาฝากนะคะกับ ทุกคนที่ติดตามนะคะ หรือว่าคนที่เข้ามาใหม่เกี่ยวกับการทำสีผมนะคะ ในช่อง Starbeauty Brighton เนาะถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมนะคะ ที่จะกดติดตาม ถ้าใครมีคำถามนะคะ หรือว่ามีรูปที่ทำสีผมมาแล้ว mistake หรือว่าผิดพลาดนะคะ ก็สามารถที่จะส่งเข้าไปได้ในเพจนะคะ หลายคนส่งข้อความเข้ามาถามสตาร์ว่าอยากทำสีหม่นอยากได้สีหม่นควรทำยังไงดีนะคะ สิ่งที่สตาร์อยากได้ 3 อย่างก็คือสีผมคุณณปัจจุบันนะคะ แล้วก็สีผมที่คุณอยากได้นะคะ แล้วก็สีที่คุณเคยใช้มาก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้มันจะเอามาให้สตาร์ได้วิเคราะห์ได้ว่ามันต้องใช้ตัวไหนหักล้างหรือว่าเราจะไปต่อยังไงนะคะ 2 อย่างเลยที่ต้องมีก็คือสีผมณตอนนี้แล้วก็สีผมที่คุณอยากได้แค่นั้นนะคะ แล้วก็สตาร์ก็อาจจะแบบว่าแบบเหมือน <laughs> ประมาณว่าหาข้อมูลให้มันเยอะขึ้นว่า history หรือว่าประวัติการทำสีผมของเรา มีอะไรผ่านอะไรมาบ้าง เหมือนคุณหมอถามคนไข้ยังไงก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าในความเป็นช่างผมแล้วก็ทำสีผมเราก็ต้องรู้ก่อนว่า ก่อนหน้านี้ลูกค้าเคยทำผมสีดำมาหรือเปล่า เคยทำผมยี่ห้ออะไร สียี่ห้ออะไรมา เราจะเหมือน work out เราจะเหมือนวิเคราะห์ได้ว่าสีที่ทำมามันอยู่บนเส้นผมนานแค่ไหน แล้วมันต้องใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหน remove หรือว่าดึงออกนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งการทำงานของ Star นะคะ ก็คือวิเคราะห์ก่อนนะคะ ให้ถ้าเป็นฝรั่งนะคะ ก็คือ consult ก่อนว่า ผมคุณเคยผ่านการทำสีมาหรือเปล่าทำสีแบบไหนสีกึ่งถาวรสีถาวรหรือว่าเป็นแชมพูสระผมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีข้อมูลตรงนั้นก่อนที่เราจะมาเริ่มขั้นตอนต่อไปในการทำสีที่ให้มันได้ดั่งใจให้มันเราต้องรู้ว่าถ้าสีที่เราทำสีกึ่งถาวรโอเคสระไปประมาณ 7-8 ครั้งมันก็หลุดแต่ถ้าสีถาวรเราอาจจะต้องล้างสีออกด้วยการด้วยใช้บลีชใช้อะไรอย่างนี้หรือว่าถ้าทำสีพวกแบบสีเคลือบมาอย่างเงี้ยเราก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นใช้ remove เฉพาะสารที่เคลือบไว้อย่างเงี้ยนะคะ อย่างเช่น color remover นะคะ อย่างเช่น color remover Star เคยพูดถึงไปก่อนหน้านี้กับคลิปอื่นๆนะคะ คลิปที่เคยทำมาก่อนหน้านี้ก็จะบอกว่า color remover เนี่ยเขาไม่ใช่ตัว bleach เขาคือตัวที่ดึงเม็ดสีที่เคลือบออกนั่นเอง แต่ตัว bleach หรือว่าผงฟอกคือไปทำให้เม็ดสีด้านในมันแตกที่อยู่ในเนื้อผมมันแตกออกมา แล้วก็ทำให้ผมกลายเป็นสีที่สว่างขึ้นนะคะ อันนี้ ถ้าเกิดสตาร์รู้ว่าคุณทำสีมาแบบไหนสตาร์ก็จะแนะนำได้ถูกวิธีนั่นเองนะคะ แล้วก็ไปต่อในขั้นต่อไปได้นะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปแล้วรู้สึกว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่มีแบบคิดว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับการทำผม แล้วก็อาจจะเป็นทฤษฎีที่ทุกคนควรที่จะรู้ไว้ในการที่อยากจะทำผม ไม่ว่าคุณจะทำปิดผมขาว สีเทา สีหม่นอย่างนี้นะคะ มีความรู้แบบเล็กๆเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแบบเนี้ยก็จะดีมากๆในการที่เราจะไปต่อทำยังไงให้ผมเรามีสุขภาพที่ดีแล้วก็ไม่เสียนะคะ โอเค วันนี้สตาร์ก็ต้องไปแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าสตาร์จะมาพูดถึงสีหม่นสีปิดผมขาวแบบหม่นๆนะคะ มีเทคนิคก็คือปรับพื้นผมให้ได้ระดับ 6 แล้วก็เอาสีอะไรมาใส่กันนะคะ เดี๋ยวสตาร์จะมาบอกในคลิปหน้า วันนี้สตาร์ก็ต้องลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ อย่าลืมที่จะคอมเมนต์ไว้นะคะ ว่าได้ประโยชน์หรือเปล่านะคะ จากคลิปนี้ดูให้จบแล้วคุณจะรู้แล้วคุณก็จะได้ประโยชน์มากๆนะคะสตาร์เชื่อ ในช่องสตาร์นะคะ ก็จะมีคลิปแตกต่างหลากหลายนะคะ ก็ดูให้จบคลิปแล้วคุณจะไม่มีคำถามนะคะ วันนั้นมีคนถามเข้ามาว่าใช้ไฮโดรเจนประมาณไหนซึ่งมันอยู่ทุกอย่างข้อมูลทุกอย่างที่สตาร์ให้ไว้นะคะ ถ้าคุณดูจบคลิปนะคะ คุณจะไม่มีคำถาม แต่คุณอาจจะแบบอาจจะส่งเข้ามาว่ามันแตกต่างกันยังไงยี่ห้อนี้กับยี่ห้อนี้นะคะ แต่ว่าบางครั้งถ้าดูแค่ 10ถ้าดูแค่ 10 วินาทีหรือว่า 1 นาทีจากคลิปยาวๆ 8 นาทีอย่างนี้นะคะ บางทีทุกๆอย่างมันอาจจะอยู่กลางคลิปหรือท้ายคลิปเราไม่รู้นะคะ ถ้าคุณดูจบคลิป คุณก็จะได้ รู้รายละเอียดตอนนั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดรอมาถามสตาร์บางทีสตาร์ไม่ได้ตอบแบบทันทีนะคะ คือถ้าคุณดูจบคลิปคุณอาจจะรู้คำตอบภายใน 8 นาทีหรือ 5 นาที แต่ถ้าคุณรอถามสตาร์คุณอาจจะรอ 24 ชั่วโมงหรือว่ามากกว่านั้นนะคะสตาร์ก็เลยอยากให้ทุกคนดูให้จบคลิปนะคะ เพื่อที่จะได้ความรู้เพราะว่าสตาร์เชื่อว่า ในทุกๆคลิปนะคะ มีแบบสามารถที่จะเก็บข้อมูลเอาไปใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ไปทดลองไปลองใช้ได้ มันจะใช้ได้จริงนะคะสตาร์ยอมรับว่าใช้ได้จริงสิ่งที่สตาร์เอามาบอกกับคุณผู้ชมนะคะ เพราะว่าสตาร์ก็ใช้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ อยากจะเอามาแบ่งปันนะคะ โอเค วันนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันนะคะ อย่าลืมดูคลิปอื่นๆนะคะ ถ้าเกิดว่าสงสัยตรงไหนก็ถามเข้ามาค่ะ สวัสดีค่ะ